และนี่คือซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
เจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะ หนูชื่อนุ่นมากับเจนแล้วก็มากับโบ โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน ลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น ลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
กูเบื่อ
ด้วยความรู้ที่ถูกต้องก็จะเหมือนกับคุณเดินอยู่ในคลังยาธรรมชาติ กว่าร้อยคนตายทุกปีในป่าดงดิบของปานามา
ฮะ นี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยว กูจำได้ว่ากูนั่งดูสารคดีอยู่บ้านไม่ใช่หรอวะ อืม ผมแบมอนนะฮะ วันนี้เราจะมาเอา ชีวิตรอด ในป่า สักที่สักแห่งหนหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน สิ่งแรกเลยนะครับที่เราจะต้องทำเมื่อเราอยู่ในป่า ก็คือหาอาหารนะ แล้วก็ หาแม่น้ำเพื่อตามหาทางออกจากที่นี่ อ๋อ ผมจะเจอ กับอะไรบางอย่างเข้าอ่ะมันจะเป็นผลไม้ป่านะ อืมผมไม่เสี่ยงที่จะกินมันหรอกนะทิ้งไป จำไว้นะครับทุกคน การที่เราจะพา พวก พวกหญ้าพวกนี้ได้เนี่ย เราต้องตรวจสอบให้ดีแล้วว่า มันไม่เป็นอันตรายต่อเรามากนะ ว่าเราจะสามารถเดินออกมาแบบนี้ได้ อ๋อ ผมรอดออกมาได้แล้ว ไปเลยครับผมผมเจอขนุนนะครับผมขนุนป่า ดูสิครับมีทั้งหมดสามลูกอยู่บนต้นไม้นั่น เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูต้นหนึ่งเอ้ยลูกหนึ่งนะ ไม่มีอะไรนะผมตกใจนิดๆหน่อยๆไม่แดกแม่งแล้วไอ้เหี้ย เราเจอแหล่งน้ำครับ คุณม่อน เจอแหล่งน้ำเข้ามาได้ยินเสียงกบด้วยนะ ไปกินน้ำไปกินน้ำสักที ว้า น้ำเย็นๆเลยครับพี่น้อง โอเค ผมไม่ได้กินน้ำทั้งวันเลย ขอหน่อยแล้วกัน
ตื่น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 ได้แล้ว
เออ เอาไม่ใช่ว่ากูอยู่ในป่าเหรอ อ๋อเมื่อกี้ผมฝันใช่ไหมเป็นฝันที่สมจริงมากเลยเหมือนเมื่อกี้กำลังจะกินน้ำอยู่เลยสงสัยอยู่บ้านนานเกินไปหน่อยสมองเริ่มเบลอไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้
เอาโหลดม่อน ข้างหลังโหลด
ปองมาทำ น่าจะอยู่ที่เดิม โอ้ย ตัวไปชนมันอีก